คู่มืออะไรต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ เห็นไหมครับน้อยคันแล้วนะที่คู่มือจะอยู่เนี่ย สวัสดีครับผมเป้รถสวยนะครับสำหรับใครที่เปิดมาเจอผมเป็นครั้งแรกนะครับเต็นท์เป้รถสวยเนี่ยจะขายรถราคาแสนต้นๆนะครับไปถึง 200,000 ต้นๆเท่านั้นสำหรับใครที่สนใจรถราคาประมาณนี้นะครับให้กดติดตามผมไว้เลยปุ่มติดตามจะอยู่ข้างล่างนี้นะครับปุ่มสีแดงๆนะให้เรากดติดตามและกดทั้งหมดนะครับ แค่นี้นะครับเวลาผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ยมันก็จะขึ้นเตือนที่มือถือเลยนะครับวันนี้ผมมีรถกระบะคันหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นกระบะที่สภาพสวยมากเดี๋ยวเราไปดูกันผมบอกให้ว่าสภาพ1 ใน 100เลยนะครับเดี๋ยวจะถ่ายดูให้ละเอียดเลยนะครับไปดูพร้อมกัน กดเปิดกันครับ เดี๋ยวไปดูเลย ดูข้างหน้าก่อนเห็นไหมครับ แม็ก17นะครับยางหนานะขับไม่กระด้างนะครับไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราดูรอบคันก่อน ลองเคาะดู ได้ยินเสียงไหม เห็นไหมครับเสียงบางมากเลยนะรถคันนี้ ดูรอบคันก่อน แล้วก็เปิดดูกระบะครับหาร่องรอยการบรรทุก ร่องรอยบรรทุกเราก็ดูที่แม็กไลเนอร์นะครับ ว่ามีร่องรอยหรือเปล่าเห็นไหมครับ สวยนะแล้วก็มาดูตรงนี้ต่อครับเม็ดกระดุมตรงนี้สำคัญนะครับ ถ้าตรงนี้หายแปลว่าโดนหนักนะเห็นไหม รอยเม็ดอาร์คต่างๆเห็นไหมครับ ดูเลยนะคันนี้สวยมากจริงๆผมบอกให้นะ ดูเรื่อยลงมาเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมรอยอาร์คอยู่ครบ เดี๋ยวเราดูต่อครับ ไปต่อรอบคัน ลองเคาะดู เห็นไหม เห็นไหมครับ รถสวยมากกระจังหน้าตาไฟใสปิ๊งนะครับตรงนี้ผมจะให้ดูแคสซีนะครับมองเข้าไปลึกๆเห็นไหมครับ แคสซีดำสนิทนะครับ ไม่มีสนิมแม้แต่นิดเดียวเห็นไหมครับ รถสวยมากคันนี้ ลองดูนะครับ เห็นไหม รถสวยจริงๆผมบอกให้คันนี้ เดี๋ยวเราไปดูหลังคากันบ้างนะครับหลังคาเป็นไงบ้างขอบหลังคาคันนี้ ขอบหลังคาก็ต้องดูตรงนี้นะครับว่าอย่าให้ผุถ้าผุน้ำตรงนี้จุดนี้น้ำจะเข้านะครับ ดูภาพกว้างๆบ้างลองเคาะดูครับ เห็นไหม สีบางนะรถคันนี้สีบางทั้งคัน มาดูรอยอาร์คนะครับขอบหน้าต่างนะ ว่ามีหรือเปล่าอุ๊บโอ้โหอันนี้ยัง ถอดไม่ค่อยจะออกเลยตัวนี้นะครับเห็นไหม รอยอาร์คคือเม็ดพวกนี้นะครับ มีนะครับไม่ต้องห่วงอยู่ครบรถไม่มีโดนแน่นอนคันนี้ ดูภายนอกแล้วก็ต้องมาดูภายในนะครับภายในคันนี้เป็นไงบ้างเดี๋ยวไปดูกัน คู่มืออะไรต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ เห็นไหมครับน้อยคันแล้วนะที่คู่มือจะอยู่เนี่ยผมบอกให้รถ10 กว่าปีเนี่ย คันนี้ยังอยู่นะครับ เห็นไหมครับ คอนโซลสวยไม่มีแตกหักนะมีจอด้วยนะครับแอร์เย็นปกติเลย พวงมาลัย เบาะเห็นไหมครับเบาะเป็นกำมะหยี่โรงงานนะ คอนโซลกลางสวยนะครับเบาะไม่มีขาดนะพรมเป็นไงบ้างสะอาดเห็นไหมครับ เดี๋ยวดูข้างหลังครับ ดูเบาะหลังเห็นไหมครับเบาะแคปหลังก็สะอาดปกติเลยครับ หลังคาเป็นไง สวยนะครับ รถสวยมาก ดูแผงประตูนะครับแผงประตูก็สวย รถคันนี้ไมล์140,000เท่านั้นนะครับเห็นไหม ไมล์แท้นะครับไม่ต้องห่วงเลย เดี๋ยวดูสภาพควบคู่กันไปเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องรถคันนี้กันนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าทำไมผมถึงบอกว่ารถคันนี้สภาพ1 ใน 100เลยนะครับไป เห็นไหมหมุดเดิมครับสีดำ คานหน้าต้องเดิมนะไม่มีทำสีเห็นไหมครับร่องรอยนี้ ที่เคยบอกกันเดี๋ยวเรามองไปเรื่อยๆนะครับคานข้างรอยอาร์คต่างๆเห็นไหมครับ มองเราจะมองตัวถังก่อนตอนนี้เดี๋ยวให้ดูตัวถังก่อนนะครับพิจารณาตัวถังมันก่อนว่ามันมีโดนหรือเปล่า เบรกเป็นเบรก ABS นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะเห็นไหม ดูครับ ไฟซีนอนนะครับคันนี้เป็นไฟซีนอน ดูข้างบนต่อเป็นไงบ้าง ติ๊กเกอร์เดิมยังอยู่ครับรอยอาร์คต่างๆอยู่หมด ติ๊กเกอร์ โอ้โห มาดูน็อตกระโปรงหน่อย น็อตกระโปรงยังไม่มีรอยไขเลยนะครับรถคันนี้ เห็นนะรอยเม็ดอาร์คอยู่ครบ แหมเจ้าของเดิมมันใช้ถนอมจริงๆคันนี้ ส่วนเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่อง 2.5 Common Rail นะครับ ประหยัดน้ำมันไม่ต้องห่วงแล้วเดี๋ยวดูเครื่องยนต์ครับว่ามีเยิ้มหรือเปล่า เห็นไหมมองไกลๆนะครับเห็นไหมตรงฝาสูบนะครับมองเข้าไปลึกๆเครื่องมันปิ๊งจริงๆคันนี้ ผมบอกเลยใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เห็นไหมผมจะให้ดูนะว่ามันเยิ้มหรือเปล่านะเห็นไหมตรงรอยฝาสูบ ไม่มีเยิ้มนะครับ รถสวยมาก เปิดดูเลย ข้างล่างดูรอยแต้มจากโรงงานอยู่ครบครับ ดูเหนือฝาสูบเป็นไงมีเยิ้มไหม ดูหัวช่วงหัวฉีดครับรถสวยมาก บอกเลย สำหรับรายละเอียดรถคันนี้นะครับรถคันนี้เป็น Isuzu D-Max นะครับปี 05 เครื่อง Common Rail 2005 นะครับตัว SLX นะ มี ABS แล้วก็เป็นไฟซีนอนด้วยนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยผมขายอยู่ที่ 228,000 เท่านั้นนะครับ ใครสนใจโทรมาได้เลยนะครับที่ 0894050202 นะครับเต็นท์เป้รถสวยเนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับเดี๋ยวเราไปชมรถเก๋งนะครับคันต่อไปกันราคาถูกๆเลยนี่นะครับเป็นอัลติสนะรถบ้านนะครับ เดี๋ยวเราดูรอบคันก่อน สวยปิ๊งเลยบางๆเลยคันนี้ นะครับดูรอบคันก่อนลองเคาะดูได้ยินเสียงหรือเปล่า ได้ยินนะเดี๋ยวดูรอบคันก่อน ดูไปเรื่อยนะครับ ลองเคาะดู ได้บางครับ ดูนะ ผมถ่ายดูรอบคันก่อนนะครับ สวยเรามาดูขอบหลังคากันนะครับขอบหลังคาคือตรงนี้นะครับ เห็นไหมไม่มีผุนะน้ำไม่เข้าแน่นอนไม่ต้องห่วง ดูมุมกว้างบ้าง เสียงเป็นไงเสียงหลังคาไม่มีโป๊นะครับเดี๋ยวเรามาดูรอยอาร์คที่หน้าต่างรถคันนี้กันนะครับว่ามีหรือเปล่า นี่นะครับรอยอาร์คหรือเม็ดอาร์คนะคมๆเลยเห็นไหมครับ รถไม่มีโดนไม่ต้องห่วงครับผมเช็คมาแล้วตรงนี้มาดูภายในรถคันนี้นะครับเป็นไงบ้างเห็นไหมภายในสะอาดมากนะครับ เบาะกำมะหยี่นะครับ ไม่ขาดนะคอนโซลกลางคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับออโต้เดิมจากโรงงานเลยรถสวยมากไม่ต้องห่วงครับสะอาดเห็นไหมพรมเพิ่ม เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังต่อ ดูข้างหลังครับ เห็นไหม เบาะเบอร์ไม่มีขาดเลยนะ เห็นพรมข้างล่างไหมครับ ดูหลังคาข้างบน สะอาดมากรถคันนี้ผมบอกเลย ใครเอาไปใช้นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เรามาดูข้างหลังรถคันนี้กันบ้างนะครับ สะอาดเห็นไหมครับ ดูใต้พรมครับ ยางอะไหล่ครบแม่ลงแม่แรงเห็นไหมครับ พื้นเพินยังสวยอยู่นะครับไม่มีผุนะ ซอกต่างๆนะครับตะเข็บเห็นไหมเบนอาร์คต่างๆอยู่ครบครับตาโตโยต้าอยู่ครบไม่ต้องห่วงครับรถสวยมากเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องรถคันนี้กันนะครับว่าเป็นไงบ้างไป ดูคันหน้าก่อนเลยครับมาถึง คันหน้าสีเดิมนะครับไม่ต้องห่วงติ๊กเกอร์เดิมยังอยู่เห็นไหมครับอยู่ครบ มองไล่ไปเลยครับมองข้างล่างนะครับลึกๆตัวถังมันเห็นไหม ไอ้ที่มันๆนี่คือผมพ่นเคลือบเงานะครับไม่มีอะไรเห็นไหมรอยองรอยอาร์คเห็นไหมครับอยู่ครบ เลขตัวถังเห็นไหมตรงนี้นะครับ เพจยังอยู่ครบ ไม่มีแกะนะครับ รถสวยมากเบ้าชงเบ้าโชก มองขึ้นมาดูถึงข้างบนนะครับ เห็นไหมรอยองรอยอาร์คอยู่ครบครับตาโตโยต้าคันนี้เป็นเครื่อง VVTi นะครับเครื่อง 1,600 ซีซีนะประหยัดน้ำมันนะครับไม่ใช่เครื่อง 1,800 นะ ไม่มีติดแก๊สนะครับไม่เคยติดแก๊สไม่ใช่แท็กซี่ 100% ไม่ต้องห่วงนะครับเรามาย้ำรายละเอียดรถคันนี้กันอีกทีนะครับ รถคันนี้เป็น Toyota Altis นะครับเครื่อง 1.6 VVTi ปี 05 นะครับรถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะไม่ใช่แท็กซี่ 100% ไม่ต้องห่วงครับผมขายอยู่ที่ 138,000 เท่านั้นใครสนใจนะครับโทรมาได้ที่ 0894050202 นะครับเต็นท์เป้รถสวยเนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ